สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยว เราไปชมความคืบหน้าของการทำงานการซ่อมแซมท่อน้ำ ที่รั่วชั้นสองนะครับ แล้วก็การเทพื้นทำครัวหลังบ้านนะครับ ว่าวันนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามผมไปพร้อมๆกันครับ เชิญครับ
นี่คือพื้นหลังบ้าน ที่เทไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็ประมาณ ห้า ปีมาแล้วนะครับ โครงการครั้งนี้ก็จะมีการซ่อมแซม ท่อน้ำที่เกิดการเสียหายนะครับ จากการทรุดตัวนะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำห้องน้ำชั้นที่สองนะครับ เสียก็ให้ช่างแก้ไขไปด้วยนะครับ โครงการทำห้องครัวหลังบ้านของผมครั้งนี้ครับ ผมก็ใช้งบประมาณ ประหยัดที่สุดนะครับ โดยเทพื้นปูนทับ พื้นเก่านะครับ ก็สูงขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ สิบ เซนนะครับ สอบถามทางช่างแล้วช่างก็บอกว่าคิดว่ามันคงจะไม่ทรุดมากไปกว่านี้แล้ว เพราะมันทรุดจนอยู่ตัวแล้วครับ ก็เป็นเวลา เจ็ด ปีแล้วครับ อันนี้เราก็ใช้อิฐมวลเบาในการก่อกำแพงนะครับ คู่กับกำแพงของหมู่บ้าน นะครับ ขึ้นโครงหลังคา เขาหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ที่คิดจะทำครัวหลังบ้านนะครับ ด้วยงบประมาณที่ประหยัด นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันจะไม่ทรุดอะครับนะครับ ก็หวังว่า ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวในส่วนของการทำ หลังคาจนเสร็จสิ้นโครงการครั้งนี้ในครั้งต่อไปนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผม